ที่ท่านผู้ชมกำลังมองเห็นอยู่นี่นี่ก็คือปลากุศลานะครับเป็นปลาเนื้อดีที่มีราคาแพงมากๆเลยนะโดยปลากุศลาที่ยังมีชีวิตอยู่ขายราคาปลาเป็นมันมีราคาถึง สองพันห้าร้อย บาทต่อกิโลกรัมเลยนะครับเป็นปลาที่แพงมากๆจริงๆเลยนะและปลากุศลาตัวนี้นะครับก็มีน้ำหนักถึงห้ากิโลกรัมนะครับตัวนี้ก็ขายไปในราคา หนึ่งหมื่น บาทนะ หนึ่งหมื่น ก็แย่แล้วพูดเล่นนะครับ และส่วนนี้ก็จะเป็นหมึกหอมนะครับหมึกหอมตัวนี้ก็มีความพลิ้วไหวดุจดั่งสายน้ำ มันว่ายไวจังวะและนี่ก็จะเป็นปลาเก๋าเสือยักษ์นะครับตัวนี้ก็น้องพัดได้ย่ำกระหม่อมขึ้นมานะครับตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะน้ำหนักเอ่อสิบสี่หรือว่าสิบห้ากิโลกรัมนี่นะครับ ก็พูดเวอร์ไปเรื่อยนะตัวนี้ก็น้ำหนักสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับ และนี่ก็จะเป็นปลาสากเหลืองยักษ์นะครับว่ายตรงมาอย่างนี้ไม่พลาดอย่างแน่นอน มันเป็นไปได้ไงวะดูภาพช้าดิ อ๋อ อดยากและนี่ก็เจอปลากุศลาตัวใหญ่อีกแล้วนะครับก็เล็งเข้าไปใกล้ๆนะครับเล็งสมองมันนะเพื่อที่จะให้มันตายแบบไม่ต้องทรมานนะ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่มากเลยนะครับรู้สึกว่าจะสี่กิโลกรัมเลยนะ เฮ้ยเจอหมึกหอมอีกแล้วว่าตัวนี้ต้องไม่พลาดอย่างแน่นอนนะเพราะว่ามันกำลังกินลูกปลาอยู่เลยครับเมื่อกี้มันคาบลูกปลาทำให้มันว่ายน้ำได้เชื่องช้ามาก และนี่ก็จะเป็นหมึกหอมนะครับตัวนี้ก็ครึ่งกิโลเลยนะถือว่าเป็นตัวที่ใหญ่มากเลยนะครับ และนี่ปลาอะไรกันนะโอ้ยนี่ปลากุศลานะครับแต่ว่ามันมีแผลฉกรรจ์อยู่ข้างตัวนั้นรู้สึกว่าน่าจะเป็นรอยแผลจากการโดนดำน้ำยิงปลามาเหมือนกันนะครับแล้วก็หลุดไปนะผมก็จะช่วยมันให้ได้หลับฝันดีนะครับไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไปนะเจ้าปลากุศลา ปลาตัวนี้ก็ไม่ได้ขายนะครับเอาไว้กินนะเพราะว่าแผลมันไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่นะครับ โหทุกคนครับและนี่ก็เจอปลากุศลาอีกแล้วนะครับตัวใหญ่มากๆเลยนะตัวนี้ก็นอนนิ่งอยู่นะครับตัวขาวจั๊วะเชียวก็ค่อยๆถ่ายก่อนนะครับค่อยยิงนะก็เล็งเข้าไปที่สมองนะครับทำการเหนี่ยวไกเข้าไปโป้งเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งแต้มละตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่ใหญ่อีกเหมือนเดิมนะครับตัวนี้รู้สึกว่าจะน้ำหนัก สี่จุดสี่ กิโลกรัมเลยนะและผ่านไปอีกโคตรนานนะครับก็ได้มาเจอกับเจ้าปลากุศลาอีกตัวหนึ่งแล้วนะผมก็จะเล็งเข้าไปที่สมองเท่านั้นนะก็โดนเต็มๆเลยนะครับก็ทำให้ปลาตัวนี้ได้ไปสู่สุคติโดยที่ไม่ต้องทุกข์ทรมานเลยนะและที่ทุกคนเห็นตัวมันสั่นอยู่นี่มันก็แค่กล้ามเนื้อกระตุกนะครับจริงๆมันตายไปแล้วนะเหมือนกับว่าปลามันได้หลับๆอยู่ดีๆก็ตัดภาพไปอีกทีไปต่างโลกเลยเงี้ยเป็นปลากุศลาที่ต่างโลกแล้วก็โดนย่ำกระหม่อมต่อไปอีกเรื่อยๆและนี่ก็มาเจอปลากุศลาอีกหนึ่งตัวนะครับผมก็ไหลตัวเข้าไปใกล้ๆมันแล้วทำการย่ำกระหม่อมมันนะครับแต่เสียดายมันว่ายหนีไปก่อนนะครับก็เลยทำให้ไม่โดนสมองนะครับทำให้ปลามันได้ทุกข์ทรมานไปนิดนึงนะครับแล้วผมก็จะปลิดชีพมัน และก็ได้มาเจออีกหนึ่งตัวใกล้ๆกันเลยนะครับผมก็ว่ายน้ำเข้าไปใกล้ๆมันนะครับแล้วก็ทำการเล็งสมองมันเข้าไปแต่ยิงไม่โดนได้ไงวะอยู่ใกล้ๆขนาดนี้ยังยิงไม่โดนสมองโอ้โหไม่ค่อยแม่นเลยวะเดี๋ยวเอาใหม่ตัวหน้าแล้วกันนะและนี่ก็คือปลาเอ่อรู้สึกว่าจะเป็นปลาสร้อยนกเขาอันดามันนะครับเป็นหนึ่งในปลาที่ผมไม่เคยยิงมาเลยแต่ว่าผมลองยิงแล้วมากินดูนะครับรู้สึกว่าเนื้อมันดีมากๆเลยนะรอบหน้ามาแกโดนแน่และในตอนนี้นะครับทุกคนครับผมอยากให้ทุกคนสังเกตช็อตนี้ให้ดีนะครับทุกคนเห็นตรงปลายไฟนั้นไหม และนี่ก็คือปลาเก๋าเสือไม่ใช่นี่หว่าปลาเก๋าดอกดำยักษ์นะครับตัวโคตรใหญ่เลยนะผมให้น้องพัดเป็นคนยิงนะครับนี่นะครับน้องพัดไหลตัวลงไปใกล้ๆหัวมันแล้วนะครับแล้วก็ทำการย่ำกระหม่อมเข้าไปนิ่งไปเลยนะครับตรงนี้ก็ความลึกรู้สึกว่าจะยี่สิบเจ็ดหรือว่ายี่สิบแปดเมตรเลยนะ นี่นะครับกำลังว่ายขึ้นผิวน้ำกันแล้ว ก็ไม่ค่อยลึกสักเท่าไหร่เลยนะ ตอนนี้ก็มาถึงผิวน้ำแล้วนะครับเราก็จะสาวเชือกปลาขึ้นมานะ เห็นขาวๆนั่นไหมครับกำลังดึงขึ้นมานะเอาไม่ใช่หนูว่าปลาที่ทุ่นนกพัดดีกว่าอ๋อนี่ปลาอยู่ข้างล่างนะครับกำลังดึงขึ้นมานะเห็นไหมครับตัวกลมดิกเลยนะ ผมให้ทุกคนทายเล่นนะครับว่าตัวนี้น้ำหนักกี่กิโลกรัมครับ มองมันตัวเล็กใช่ไหมล่ะเราดูตอนมันขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ชิดเคตัวโคตรใหญ่นะครับเห็นในน้ำนึกว่าตัวสักประมาณสิบกิโลกรัมนะครับแต่พอขึ้นมาตัวนี้ก็น้ำหนักยี่สิบสี่กิโลกรัมเลยนะตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ และนี่ผมก็ได้มาเจอกับปลาอังเกยนะครับผมก็ได้ดำเข้าไปใกล้ๆมันนะเพื่อที่จะย่ำกระหม่อมมันนี่ครับ แต่มันก็ไม่ยอมหันข้างให้ผมนะผมก็เลยจะยิงเสยด้านหลังเข้าไปเลยนะครับ เล็งเข้าไปทำการเหนี่ยวไกโป้งเรียบร้อยนะครับก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะและก็มาเจอกับปลากุสลาดอีกแล้วนะครับก็เล็งเข้าไปที่หัวอย่างเดียวเลยนะเรียบร้อยนะครับนิ่งไปเลยนะ และก็ได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับตรงนี้ก็ตัวสีสวยมากเลยนะ และนี่ปลาอะไรอ่ะทุกคน ปลาอะไรวะอ๋อนี่ปลาวัวนะครับรู้สึกว่าจะเป็นปลาวัวหางพัดนะครับนี่หางใหญ่เลยนะผมก็จะจับหางมันขึ้นมาดูแต่ก็มันหนีไว้ก็ช่างหัวมันเลยนะ จำหมดสักทีนะว่า เดี๋ยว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 แล้วตอนนี้ก็ได้มาเจอกับเจ้าปลากุศลาตัวใหญ่ยักษ์อีกแล้วนะครับเข้าไปใกล้ๆแล้วจิ้มนะครับเรียบร้อยวิ่งไปโคตรแรงเลยนะกระชากผมปลิวไปเลยนะครับผมก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับเจ้าปลากุศลาตัวใหญ่ตัวนี้นะตัวนี้ก็น้ำหนักกี่ว่าจำไม่ได้แล้วครับตัวนี้ก็เป็นปลากุศลาอีกแล้วนะครับผมก็ทำการยิงเข้าไปเต็มๆเลยนะก็ร่วงไปเลยนะครับตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะน้ำหนักสองกิโลกรัมเลยนะก็ถือว่าเป็นตัวที่ใหญ่ใช้ใช้ได้เลยนะแล้วตอนนี้ผมก็ได้มาเจอกับเจ้าปลากระพงปากหมูตัวใหญ่นะครับตัวนี้ก็น้ำหนักสี่กิโลกรัมเลยนะผมก็จิ้มเข้าไปเต็มๆเหงือกเลยนะครับผมก็ได้ดึงขึ้นมา แล้วก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับเป็นปลากระพงปากหมูตัวที่ใหญ่มากๆเลยนะและนี่ก็เป็นปลากุศลาอีกหนึ่งตัวนะครับตัวใหญ่มากๆเลยนะผมก็ยิงใกล้ๆเลยโป้ง นิ่งไปเลยนะครับ และพอเจออีกตัวผมก็โป้งเข้าไป พอมาเจออีกตัวก็โป้งเข้าไปอีกนะครับนิ่งไปไม่นิ่งดีกว่าวิ่งชิบหายเลย แล้วก็ได้มาเจอปลากระพงปากหมูตัวใหญ่อีกแล้วนะครับผมก็จิ้มเข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับก็เป็นปลากระพงปากหมูที่ตัวใหญ่อีกแล้วนะครับไซส์สี่กิโลกรัมทุกตัวเลยนะ และในตอนนี้นะครับผมก็ได้มาเจอกับปลาสากเหลืองเจ้าประจำอีกแล้วนะครับผมก็ค่อยๆเล็งเข้าไปช้าๆนะครับยังไงก็ไม่พลาดอย่างแน่นอน นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ยไปละ